สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมพรามเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับเดินทางลงใต้นะครับ กันไปที่เกาะเต่าครับ ซึ่งการไปครั้งนี้ของผมนะครับ ก็ไปเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับกับที่นี่นะครับ ทั้งผู้คนนะครับ ทั้งบรรยากาศแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำที่นี่นะครับ แน่นอนนะครับคราวที่แล้วนะครับ ผมไปเกาะเต่าก็ต้องไปเรียนดำน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะพาทุกคนไปดำน้ำกันด้วย ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่ 12 นะครับ เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วง high season ของเกาะเต่านะครับ ก็อาจจะมีคนมาดำน้ำเยอะนะครับ มาเที่ยวที่เกาะเต่าเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ โดยใช้การขับรถนะครับจากกรุงเทพนะครับ แล้วไปขึ้นเรือกันที่ท่าเรือที่จังหวัดชุมพรนะครับ ข้ามไปเกาะเต่านะครับ ก็ใช้เวลานะครับขับรถนะครับจากกรุงเทพไปถึงท่าเรือเนี่ยประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือรอบเช้ากัน แล้วเจอกันครับ
คุณลูกค้ารบกวนฉีกตั๋วได้เลยนะคะ ฉีกตั๋วแล้วก็เอาหางตั๋วให้พนักงานเพื่อความรวดเร็วนะคะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่บนเรือนะกำลังจะไปเกาะตุยเกาะเต่าไม่ใช่ถูกแล้ว
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือไปที่เกาะเต่าครับ
ตอนนี้เรากำลังแวะอยู่ที่หนึ่ง
แต่ตอนนี้เราแวะที่ไหน
เกาะนางยวน
เกาะนางยวนก็คือเป็นเกาะที่ใกล้ๆเกาะเต่าเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกัน แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราไปเกาะเต่ากันก่อน เหนื่อยไหมครับ
สบายครับ ไม่เหนื่อยแล้วครับ สบายสบาย
หน้าตาอิดโรยครับ เพราะว่าต้องขับรถมาจากไหนนะจากกรุงเทพนะ
ถอดแว่นนะ
มาท่าเรือชุมพร ท่าเรือลมพญาที่ชุมพรแล้วก็นั่งเรือต่อมาที่เกาะเต่า ใช้เวลารวมๆประมาณ 8 ชั่วโมงครับตีไป ฮัลโหลครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่เกาะเต่าแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เรามาเกาะเต่าแล้วเราต้องทำเนี่ยก็คือ
หามอไซค์ฮะ
ต้องหามอเตอร์ไซค์ครับ แต่ว่าช่วงนี้
แต่ <laughs> ไม่มี
มอไซค์หมดเกาะ
เลย
ไม่มีครับมอเตอร์ไซค์หมดเกาะเพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะแต่โชคดีมากมาได้ร้านนี้พอดีแบบ4
ล้างฮะบอกเลยว่าล้าง ใช่
คันเป๊ะเลยครับ เรามากัน8
ใช่
คนครับ ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็
ลำบากนะก่อนเนี้ยเพราะว่าค่าแท็กซี่ก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงอ่ะ
แล้วก็ไปไหนแบบมันไม่ได้ตามใจ
ใช่
โอเคก็โชคดีไปที่เราได้เดี๋ยวเราได้มอเตอร์ไซค์แล้วเข้าที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ดำน้ำ
นี่ครับเราจะมี ไทเทเนียอ๋อไม่ไทเทเนียเฉย ปึ๊บ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ไดไซอะไรวะอ่าวลึก วันนี้เราจะนำจริงๆ maximum น่าจะประมาณไม่เกิน10
7 เมตร
7 เมตรอ้าวใช่เหรอ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ โกโปรเราได้ไป เราไปเจอกันข้างล่าง
ทุกคนครับ dive lead ของเราวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ site ไหนครับ
อ่าวลึกครับผม
อ่าวลึกอ่าวลึกมีอะไรดีครับ
เดี๋ยวเราไปตามหานกแก้วหัวโหนกกันครับ
ไอ้ยา
เป็นยังไงครับนกแก้วหัวโหนกเลยเป็นปลาที่หัวโหนก
ปลาที่หัวโหนก เจอแน่นอนไหม
ไม่แน่ใจครับต้องไปหา
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเราไปต้องไปตามหาว่าเจอไหม
ไปกันเลยทุกคน เกิดปัญหาแล้วครับมีคนฟินหลวม
เกิดปัญหาครับ ฟินหลวมครับ
เดี๋ยวในนี้เรามาดูกัน
ผมอยากฟินหลวม
จะรอดหรือเปล่า ไปครับ
เราควรไปลองในสระก่อนนะครับก่อนมา ไปไม่เป็นไรไปได้อยู่
A few moments later.
เป็นไงบ้างครับได้แรก
เดี๋ยวได้นี้เราว่ายไกล ตะคริวกินครับ
ตะคริวกิน นอกจากนั้น
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
แซ่บ
ตรงนี้เดี๋ยวลึกหน่อยนะไม่เกิน16
ตรงนี้ 16 เมตร
แล้วเดี๋ยวว่ายไปเนี่ยมันเริ่มลึกแล้ว ประมาณตรงนี้ประมาณน่าจะ ผมจะไม่แน่ใจน่าจะ15 อยู่ช่วงหน้า15มาเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวว่ายไปมันประมาณ12 13แล้วเดี๋ยวว่าย
ลงไม่จุ่ม
เอาความลึก เอาได้คอเชือกก็หย่อน
ดำน้ำวันนี้นะครับก็ถือว่าน้ำใสนะครับ มองเห็นหลาย ๆ อย่างมากนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะลงที่ ชื่อว่า สวนโอลาน สวนโอลานครับก็สวนใหญ่นะครับ ก็ตรงนี้ลึกประมาณ 16 เมตรนะครับ ลึกสุดคือ 16 เมตร แล้วก็จะมีดำไปเรื่อย ๆ ก็จะเป็น 12 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน
เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ
ว่า GoPro จะพังไหม
16,000 บาท 16,900 บาท
น่าจะรอด 10กว่าเมตร
นี่ครับเรากำลังจะว่ายไป ลง ตรงนู้น บอกเลยว่า ยังไม่ทันลงก็เหนื่อยแล้ว
ตรงนี้เรียกว่าอะไร
ตรงนี้
สวนโอลาน
สวนโอลาน เดี๋ยวเราไปเจอกันใต้น้ำอีกรอบ
เกิดเหตุไม่คาดฝัน <laughs> อยู่ๆเพื่อนก็หายไป เพื่อนก็หายไป
ใส่ที่เติมลมอยู่
เพื่อนเราอยู่ตรงโน้นแล้ว จูเนียร์หายไปตอนไหนก็ไม่รู้
ตอนที่เราหยุดอะ แล้วก็เริ่มลอย
อยากรู้ไหมครับทำไมเขาถึงลอย เขาไม่ได้ใส่ตะกั่ว
ใช่เหรอ
อยากเท่ไง คอนเทนต์หนึ่ง
<laughs> คอนเทนต์ไปแล้ว
ไม่ใส่เขาบอกอยากลองไม่ใส่
สรุปนะครับได้สอง ดำไปได้ประมาณ
26 นาที
26 นาที
กับความลึก 12.8 เมตร
ซึ่งเร็วกว่า
ปกติ
ปกตินะครับ
จริงๆแล้วปกติเราดำประมาณเท่าไหร่นะ40 นาที
ใช่ครับ40 นาทีประมาณ5 นาที
แต่วันนี้นะฮะสาเหตุเกิดมาจากมีคนลอย
มีคนลอยนะครับ มีคนแบบ
ไหนขอดูหน้าคนลอยหน่อย อาการเป็นไงครับไหนเล่า ไหนอาการเป็นไงไหนเล่าสิ
คือ ไอตัว BCD อ่ะไอลงมันออกไม่หมดตั้งแต่แรกเรามันลงยากไง
Inflator ไล่ลงไม่ได้
เหมือนมันไม่แน่น แล้วกูพยายามดันเข้าไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปรากฏว่า
ก็ตัวที่ก็คุมไม่ได้ แล้ว ลมที่อยู่ใน BCD มันไม่สามารถออกได้
เพราะฉะนั้นลอย
ลอย
เจอกันบนเรือ
ทำให้
กูใส่ไม่แน่นด้วย
แล้วลอยลอยเร็วด้วยแบบนี้ครับ
แล้วก็เกิดจากมันไม่ใส่ weight belt ด้วย ลอยเร็วเข้าไปอีก
ครับลอยเร็วเกิดแล้วเป็นไง ผลของการลอยเร็ว
ก็จะทำให้เกิดเริ่ม decompression sickness หรือว่าน้ำหนีบนั่นเอง
เพราะฉะนั้น
ไป
อีกได้หนึ่ง
เร็ว
อีกได้หนึ่งของเราครับที่เป็นได้ครับ
เราก็จะไปดำกันสามคนโดยไม่มีมัน
ไปไม่ได้
พักน้ำหนึ่งอย่าง
นี่ปะวะขี้เกียจดำ
ไม่อยากดำก็ต่อไปดี
เรียกดำเรียกน้ำไป
สุดท้ายของเราวันนี้ครับ
วันนี้เราจะไปไหนๆกันครับ เราจะไปกันที่
ไหนอะ
ฮะ White Rock
White Rock
เราจะไปกัน White Rock ครับ
ที่เกาะเต่า
เขาบอกว่ากลางคืนโคตรสวย
เราจะไปในใดกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ากล้องเราจะถ่ายเห็นไหมตอนกลางคืนนะ แล้วเดี๋ยวเราจบวันนี้กันไปด้วย ไหน
ไหนๆที่
White Rock White Rock ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไฮไลท์
Sail Rock
เจอกันครับ อุ้ยสวยมากเลยดูสิ
สวยอ่ะ
จริงๆมันมืดกว่านี้นะครับ
ตรงนี้ก็สภาพอากาศค่อนข้างเบานะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใต้น้ำจะเป็นยังไงนะ
จะไปไหนนะครับ Sail Rock Sail Rock คือที่ไหน
หินใบครับ
หินใบ Sail Rock อยู่ที่ไหน
เป็นไงกันบ้างครับกับการดำน้ำของพวกเรานะครับที่เกาะเต่าในครั้งนี้นะครับก็ดำไปทั้งหมดนะครับ4จุดนะครับเอ๊ะ3จุดสินะครับก็ไปอ่าวลึกนะครับ2 dive แล้วก็กลางคืนไปที่ White Rock นะครับตอนกลางคืนก็สนุกมากนะครับกลางคืน White Rock ปกติเคยไปแต่ตอนเช้านะครับพอไปกลางคืนแล้วแบบ ส่องไฟฉายหาทางนี่สนุกดีนะครับก้อนหินนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ไป Sail Rock นะครับเป็นไฮไลท์ก็ที่นี่ก็สวยมากนะครับแต่โชคดีที่เราไปกันเช้าๆนะครับคนก็จะน้อยถ้าเกิดเราไปสายๆนิดนึงเนี่ยคนจะเยอะนะครับก็ถ้าใครอยากไปนะครับก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าเรือนี่ต้องออกไปไกลนะครับแล้วก็ เราดำลึกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพักน้ำนาน เราก็จะอยู่บนเรือนะครับเราก็กินข้าวบนเรือเลยก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าข้าวอะไรพวกนี้ครับที่เขารวมไปหมดแล้วนะครับก็ลองไปได้นะครับวันคราวนี้นะครับเรามาดำกับ ร้านดำน้ำนะครับที่ชื่อว่า Big Bubble นะครับเป็นร้านประจำของพวกเรานะครับ ก็ร้านนี้ก็เป็นกันเองนะครับ สนุกนะครับ ทุกคนอัธยาศัยดีนะครับ ใครอยากดำน้ำก็ลองมาที่นี่ได้นะครับ ใครนะครับที่กำลังหาที่เที่ยวนะครับ อยากทำกิจกรรมนะครับ หางานอดิเรกทำนะครับ ก็ลองมาดำน้ำกันดูครับ เชื่อว่าทุกคนนะครับจะต้องติดใจนะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ